ตลาดสดพระรามสี่
พริกไทยตราไร่ทิพย์ จากร้านปลาหมึกย่างของพี่เพียว ข้ามฝั่งเข้ามานิดเดียว ก็จะเจอร้านชาวดินของป้าตุ้ม ที่ขายสารพัดอาหารอีสานรสแซ่บๆมากว่า 20 ปีแล้วล่ะค่ะ
ป้าตุ้มเป็นคนที่มีฉายาเยอะมากนะคะ มีคนให้ฉายาป้าตุ้มว่าป้าตุ้มสากกระเบือคู่ หรือแม้กระทั่งป้ายเชิญชวนสรรพคุณข้างหน้าของป้าตุ้ม นี่ป้าตุ้ม ขายหมูย่างเนื้อย่าง ถ้ากินแล้วเหมือนได้หลับตาขึ้นสวรรค์ ลูกค้าบอกแบบนั้นไหนป้าตุ้ม สวัสดีค่ะ แสดงว่าเนื้อย่างหมูย่างต้องเลิศมาก
ค่ะ คือลูกค้าพูดแบบนั้นนะคะ
ย่างสดทุกครั้ง สมมติลูกค้ามาถ้าสั่งหมูย่างหรือเนื้อย่างต้องทำใหม่ทุกครั้ง
ค่ะ ต้องทำใหม่ตลอด
แม่ใช้หมูส่วนไหน
หัวสันคอ
สันคอเข้าใจมีหัวสันคอไม่รู้มันคืออยู่ตรงไหนส่วนไหนของหมู
สันคอจ้ะ เนี่ย มันส่วนของต่อจากคอนะคะนี่เห็นไหมมันจะมีเนื้อเยอะแล้วก็มีมันรอบๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ก็คือขยับลงมาจากสันคอลงมานิดนึงก่อนจะไปถึงแผ่นหลังของเขา
จ้าขยับลงมาจากคอ ใช่ มันจะไม่มันมากไม่เหนียวมากเนี่ย
ตรงกลางมันก็จะเป็นเนื้อเลยแต่มันจะมีมันแทรกแบบให้เห็นไปเลยว่าเป็นมัน
ตรงกลาง จ้า ค่ะค่ะตรงกลางตามขอบอย่างเงี้ยค่ะเนื้ออย่างเดียวมันก็จะแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มีมันรอบมันก็จะไม่จะประมาณนี้จะได้นุ่มได้อะไร
ประมาณนี้จะได้นุ่มหน่อย โอเค
อ่ะ พี่ถีพี่ถันนะ ป้าบอกประสบการณ์ทั้งนั้นแหละจ้าที่สอนมาเนี่ย
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าจะย่างได้เลยไม่ต้องปรุงรสก่อน
ไม่ค่ะไม่
แล้วทุกครั้งในการที่ลูกค้าสั่งคือปรุงใหม่ทุกครั้ง
ปรุงใหม่ทุกครั้ง
ป้าตุ้มจะเอาหมูส่วนหัวสันคอที่ได้มาจากตลาด มาหมักไว้ก่อนตั้งแต่เช้าค่ะ และถ้ามีลูกค้าสั่งก็จะเอามาปรุงสดๆแบบนี้ ทุกจานเด้อค่ะเด้อ
ถ้าใครจะทานหมูย่างป้าตุ้มนะต้องใจเย็นๆนะคะมาถึงแล้วว่าเอาหมูย่างเนี่ยไม่ได้กินค่ะ
<laughs> มาเร่งไม่ได้ ทุกวันนี้ถามจริงๆว่าที่ร้านชาวดินเนี่ยส่วนใหญ่คนมากินอะไรบ้างเอาเมนู
หมูย่างนี่คือ
อันดับหนึ่ง
แทบจะทุกโต๊ะทุกโต๊ะเลยขอให้ได้กินหนหนึ่ง
ต้องมีเนาะ โอ้โห
ไงล่ะ ธรรมดาที่ไหน มาแล้วต้องกินนะป้าตุ้มบอก ใครมาไม่ได้กิน ถือว่ามาไม่ถึงร้านชาวดิน ตลาดบางใหญ่เก่าจ้า
แล้วย่างด้วยเตาถ่านใช้เวลาหลังจากนี้อีกประมาณกี่นาทีคะแม่
จ้ะ ก็ ไม่นานเกินรอหรอกเพราะว่าถ้าไฟแรงมากมันก็ไหม้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถ้าไฟอ่อนมากก็
ไม่สุก
มันก็ไม่สุกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพอดีพอดี
ไม่เหมือนกันแต่ไม่สุก
ข้าวแกงพะแนง ฟักแฟง จะพริกชี้ฟ้าแดง หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง
ได้แล้วนะคะโอ้โห
ไอหมูย่างนี่ไม่มีการหั่นสไลด์นะคะ
ไม่หั่นสไลด์เพราะว่าอะไรคะ
สับแบบบ้านค่อยเลย
แม่คนจังหวัดอะไรคะ
อยู่มหาสารคาม
โอ้มหาสารคาม
อย่างเงี้ยจานละ100
หมูเต็มเต็ม
หมูขึ้นราคาก็ใส่มันเข้าไป
แม่บอกว่า
ลูกค้าไม่ใช่แม่บอกลูกค้าบอก
หลับตาด้วย งั้นรู้สึกว่าเราขึ้นสวรรค์
หลับตาขึ้นสวรรค์บอก
มันนุ่มมากค่ะมันนุ่มแล้วมันหอมสมราคาคุยอยู่แม่หมูนุ่มจริงๆมันไม่ได้แทรกอยู่ในเนื้อเหมือนคอหมูย่างที่เรากินนะคะอันนี้มันกินแล้วมันเหมือนกินหมูย่างแต่ว่ามันมีความนุ่ม
นุ่มสมราคาคุยค่ะมากินกันเถอะค่ะสักครั้งแล้วจะรู้ป้าตุ้มแกว่างั้น FC รายการตลาดสดท่านไหนไปตำหมูย่างป้าตุ้มแล้วก็ส่งภาพมาอวดกันในแฟนเพจได้นะอ่ะมีหมูย่างก็ต้องมีน้ำจิ้มป้าบอกของป้าเนี่ยเป็นน้ำจิ้มในถุง เอ๊ะยังไง
แล้วน้ำจิ้มนะคะป้าตุ้มจะไม่ทำไว้
ไม่ได้ใส่ถ้วยอะแม่
แล้ว ใส่ค่ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยใส่คือปรุงในถุงก่อน
เนี่ย ปรุงในถุงเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลปี๊บที่เราใช้นะคะ
ต้องบีบบีบบีบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต้อง ต้องคลุกให้เข้ากันในถุง แล้วเราจะถามว่า
พริกป่น
คุณชอบเผ็ดน้อย ชอบหวานน้อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ชอบหวานเลยใช่ไหมคะเขาก็ไม่ให้ใส่น้ำตาล
ค่ะ นี่น้ำปลาใส่น้ำปลาตราเด็กสมบูรณ์ลงไปได้เลยนะคะมะนาวข้าวคั่ว
เนี่ย แล้วเราก็จะบีบอย่างเงี้ยเอาถ้วยมา2
น้องรอ
ใบลูก
เอาละ
โอเค
ใช้ถุงแต่เทใส่ถ้วย
ใช่ต้องทำอย่างเงี้ย
แม่จริงใส่ในนี้แล้วบี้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 เอาได้ไหม
ไม่ได้มันไม่เข้ากันอะ
รู้เรื่องนะทุกคนป้าตุ้มบอกว่ามันไม่เข้ากันค่ะอ่ะไปต่ออย่าหยุดหมูย่างว่าดีแล้วแกงอ่อมก็ไม่แพ้กันนะเธอ
ป้าบป้าบป้าบ
ป้าบป้าบทุบพริกไม่เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
นี่เราใช้ปลาร้าตราเด็กสมบูรณ์นะคะ
ค่ะตาเด็กสมบูรณ์นี่สุดยอด
แม่ค้นพบแล้วเลยนะแม่บอก
คนพบแล้ว
หมูส่วนนี้จริงๆราคามันพอๆกับส่วนอื่นๆไหม
ก็ไม่รู้เท่าไหร่หลายฉันก็ประดังประดาใส่
ก็ให้เยอะด้วยนะแต่ละอันคือแม่แบบใส่พวกบ้าลงไปเยอะจริงๆ
ซะ กลัวแต่พวกไม่อิ่ม
กลัวไม่อิ่ม
ใส่ผักเข้าไป
แม่ใส่ผักอะไรบ้างเนี่ย
มีผักชีลาวมีบวบมีชะพู มีกะหล่ำมีโหระพามีหอมคือเหมือนจับฉ่ายเลยอะ
ใส่ไปเลยทุกอย่าง
มีผักอะไรก็ใส่มันเข้าไป
แกงอ่อมจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่น้ำปลาร้าเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่จริงๆ
ปลาร้าสำคัญมาก
ถ้าปลาร้าไม่อร่อยทำยังไงก็เหมือนส้มตำอะค่ะ ไม่ค่ะปกติอย่างเงี้ย
เยอะมาก
ก็ให้อย่างเงี้ย
ที่ให้เยอะแบบนี้เพราะอยากให้คนได้กินอิ่มๆค่ะบางคนเขาเงินน้อยซื้อแกงป้าตุ้มถุงเดียวกินกันได้ทั้งครอบครัวแค่นี้ป้าก็อิ่มใจแล้วล่ะค่ะและไม่ใช่ให้เยอะแล้วไม่นัวไม่อร่อยนะที่เห็นอยู่ในหม้อนี้เนี่ยนัวสุดๆ
เพิ่มอะไรไหมคะ
นัวอร่อยแล้วแม่ นัวแล้ว
นัวป่ะนัวปะละ
นัวแล้ว หอมอร่อยแล้ว
โอเค
คือของแม่อร่อยขนาดอาจารย์สันติ
ค่ะ
มาทานแล้วไม่รู้กี่รอบ
ค่ะมาค่ะมา
เขียนกลอนไว้ให้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ใช่แกบอกว่า กลอนที่แกแต่งขึ้นให้เนี่ยในประเทศไทยไม่เกิน20
ใช
ของป้าตุ้มได้อันหนึ่งท่านก็บอกว่าให้ด้วยความรัก
่
สรุปว่าร้านนี้มากกว่าราคาคุยก็คือการการันตีจากแม่ช้อยนางรำอาจารย์สันติเสวตวิมลค่ะที่มักจะแวะเวียนมาหาป้าตุ้มอยู่บ่อยๆซึ่งเมนูที่อาจารย์สันติชอบก็จะเป็นเมนูลาบเป็ดที่มาทุกครั้ง จะต้องสั่งค่ะ มากินบ่อยจนเขียนกลอนไว้ให้ป้าตุ้มเลยทีเดียว
เห็นจากป้ายอาจารย์สันติบอกว่าให้ป้าตุ้มด้วยความรักหรือแม้กระทั่งนี่เลยค่ะให้ไว้เมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์ 2565 เมื่อ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอาจารย์สันติก็มาแล้วมีการเขียนกลอนไว้ให้ป้าตุ้มด้วยนะคะยายตุ้มสากกระเบือคู่อยู่บางใหญ่ไปถามใครเขาก็ล้วนชวนรู้จัก เฮ็ดส้มตำปิ้งเนื้อย่างอร่อยนักเชิญนั่งพักแวะมากินยำหมิ่นกัน คนมหาสารคามเขตนิเวศเรียนสำเร็จปริญญาเหมือนอย่างฉัน ทำอาหารแซ่บอีหลีดีทั้งนั้นจึงมอบป้ายเปิดพิสดารให้ไว้ด้วยไมตรีอันนี้ อาจารย์สันติแม่ช้อยนางรำท่านเป็นคนเขียนเลยนะคะเป็นเขียนด้วยลายมือเป็นกลอน แล้วก็ลงวันที่พฤหัสบดีที่3 กุมภาพันธ์ 2565 เขียนหน้าร้านยายตุ้มริมคลองบางใหญ่เนี่ยอาจารย์สันติได้ให้ไว้เลย
ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่เด็ดด้วยฝีมือ ทั้งส้มตำลาบก้อย ซอยขม ที่สำคัญเนี่ย ให้เยอะยังกะทำกินเองในบ้านป้าตุ้มใจปั้มปะล่า เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำปลาร้าตราเด็กสมบูรณ์ หมักธรรมชาติ กลิ่นหอมนัว ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรส์อร่อยแซ่บทุกเมนู เด็กสมบูรณ์ทำรับรองว่าดี สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาตราเด็กสมบูรณ์
วัดบทบนเนี่ยสร้างในสมัย อยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันก็ 260 กว่าปี เป็นวัดที่หลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ในประวัติก็คือกล่าวว่าหลวงปู่สดท่านเคยเป็นพ่อค้าข้าวมาก่อน ถ้าเกิดว่าติดขัดเรื่องของการค้าขายก็ดีมาบอกหลวงปู่ หลวงปู่ช่วย
รถเมล์จะต้องเข้าไปบอกหลวงปู่สักนิดนึง มาแวะอีกหนึ่งที่นะคะท่ามกลางชุมชนในระแวกนี้ก็จะมีโรงแรมอยู่ริมน้ำเลยทีเดียวค่ะบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปไกลมากมาใกล้ๆก็เนี่ยค่ะแค่นนทบุรี
ตลาดสดพระรามสี่